เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> บักฮานินแม่งส่งเหี้ยอะไรไปกูดูวะเนี่ยไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วก็บอกว่าอะไรวะน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไปถ่ายใต้กระโปรงเข้ามาให้กูดู <laughs> ไอ้เวรเอ้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเหี้ยจริงๆเลยสัตว์
เฮ้ยรถพังเชี่ยพี่รถพังพี่ก็ถือวันเดียวรถพังเลย
เอ้าใครไม่รู้อ่ะเอาโลกดีรอ โลกดี
เฮ้ยพี่กู เรียกช่างก่อน
เฮ้ยสร้างมาแล้วพอดีเลยอุ้ยสร้างสวยๆว้าวว้าวว้าว
ไม่มีแก๊งครับช่าง
ไม่มีแก๊งโนแก๊ง
ไม่มีแก๊งแปดร้อยครับ
เดี๋ยวเงินแต่หัววันเลยไม่ใช่กระทืบรถ จะชอบจริงๆ
เว้ยเว้ย
<laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดทำไอ้คนทำรถพังไม่ต้องพูด
กูเลยชอบจริงๆเลยว่ะ
เฮ้ยบักนิดบักนิด <laughs> เฮ้ยมากับ
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สาวเฮ้ย
เฮ้ยผมลิขิต
ครับ
ครับผม
ว่ะอะไรวะน่ะ
เข้ามาเหรอ
สมหวังแล้วบ่สมหวังแล้วบ่นี่
สว่างแล้ววะ
สมหวังแล้วน่ะ
เอ้ย
นานๆเด้อนานๆเด้อคนนี้นานๆเด้อ
เดดาเด้อเดดาเด้ออย่าพึ่งเด้อยกสองยกสามต่อเด้อ
เฮ้ยเอ้าเอ้ยเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ใครเปิดไฟวะใครเปิดไฟ
เฮ้ย เออไม่ใช่ไปจกท่อมกับพวกนี้ป่ะผมพาไปจกท่อม
ต้องโคตรสุด
ไป ไปไป
ต้องเอารถไปด้วยปะหรือว่ามันไม่มีน้ำหนัก
ไม่ต้องไม่ต้องรถผมนี่แหละพี่รถผมเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเก็บ
ไม่ต้อง ไปเจอกันเทีย
น้ำหนักมันไม่เยอะใช่ปะ
น้ำหนักมันศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าก็ครึ่งกิโล
เฮ้ยแต่ว่าทางขึ้นทางลงนี่มันยากนะพี่ทางทางลงอ่ะเออทางลงพี่ตกตายนะผมบอกไว้ก่อนพี่ต้องนั่งตอนลงบันไดพี่ต้องนั่งสอนนะสอนอ่ายอดนู้นน่ะเปลี่ยนป้ายปะ
มัน อุบาทวะ โหยเหี้ย ได้นะ
นู่นน่ะมีคนอยู่เห็นนะ
ยอดป้ายนู้นป้าย ไอ้สัตว์เชี่ยวอะไรวะด้า เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์โคตรสูงเลยไอ้เหี้ยแล้วหนีตำรวจยังไงวะเนี่ยโคตรสูงเลยประกาศ
เอ้ยนั่งนั่งเอานะเอาเป็นซิดวิวก็ได้พี่
เอาไอ้เหี้ยเขาบอกว่าห้ามใช้อีโมดนี่
ไม่รู้อ่ะเขาทำกันอ่ะกงแก๊งอะไรเข้ามาเขาก็ทานในกันทุกทุกคนเลย
ไม่ใช่เหรอ เออไม่ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูว่ากูไม่ทำดีกว่า
มึงก็นั่งสิบักเนียน
นิดนึงนิดนึงลมมันเย็นน่ะ
พี่ลองผลักมันตกปะลองลองดูไหมบักนินเวเอสความสูง
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูแค่ถีบมึงกระโดดมาเลย
เฮ้ยอย่าอย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้นใจเย็นเย็นคือรถมึงยังไม่เพี้ยน
เอาดิมึงจะทำไงเนี่ยเขาจบไงเนี่ยทีเนี้ย
รอรอรอ
รอมันขึ้นมาแล้วก็กด E อ่ะนะหรือไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอากี่ใบเราไปอ่ะ
สิบใบ
ทันเหรอ
มันได้ทีละสองถ้าโชคดีจะได้สามถ้าโชคร้ายจะได้สองอย่างน้อยก็ได้สองขึ้นอ่ะ
กูละงงกับวิธีการจกกระท่อมกูนึกว่าขึ้นเขาแบบ
มันเป็นจุด มันเป็นไม่ไม่มันเป็นจุดถ้าถ้าอย่างนั้นมันจะง่ายเกินไปพี่คือท่อมสัปดาห์นึงมันจะรีครั้งนึงไง
อะไรเงี้ย รีจุดอะนะแล้วแล้วเขาจะประกาศจุดให้เราปะล่ะ
แล้ว เออ ไม่ประกาศพี่เราต้องหากันเองพี่ไอตอนนั้น
แล้วจะไปหาไหนอ่ะ
เก็บไว้ในตู้อะ
ก็ขี่หากันอ่ะก็ขี่หาเองนี่แหละ
เดี๋ยวไอ้มึงจะขี่ขึ้นมามันเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่แล้วแต่บางที่มันก็อยู่แบบในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่
What the fuck มันหาเจอยังไงวะ
โคตรเทพอ่ะ
เออแต่ว่าเราหาเราขายได้สามหมื่นเลยนะพี่สองสามหมื่นเลยนะทีนึงอะอะไรเงี้ย
เอาง่ายคือหาเจอไวรวยไวอ่ะ
เออใช่
เฮ้ยมาแล้ว
เออเก็บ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 รถกัน
เนี่ยมันจะเป็นจุดอย่างนี้ครับสีเขียวอย่างนี้นะแล้วเราก็กด
รู้ของเองอ่ะ
กดเพื่อเก็บนะครับจากนั้นก็จะได้ประมาณ สองถึงสามใบนะ
เฮ้ยได้สามใบว่ะคุ้มไหมเนี่ยเราได้มาแล้วเนี่ยเราได้มาเท่าไหร่พี่
สี่แสนนะดิ
เจ็ดใบเจ็ดใบเจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดเจ็ดคูณสี่สี่ร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่
สี่แสนแปด สี่ห้าหกสิบเลย
โอ้ยลงรถไป
ก็พูด
สี่ห้าหกสิบอยู่อะ
นาย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เอาละครับวันนี้เราจะจกท่อมรัวๆนะนะงานนี้ก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับก็ยากอยู่พอสมควรตรงที่ว่าคุณจะต้องเสี่ยงปีนขึ้นไปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นกระท่อมเนี่ยโดนหนักกว่าปูนเลยครับต่อใบเนี่ยโดนหนักในที่นี้ก็จำนวนใบหรืออะไรที่มันได้มันก็คือมันได้เยอะกว่านะครับ อุ้ย
ทำไมมันเดินอย่างงี้วะอ๋อ
เรามีเพื่อนแล้ววะ
มารับเลยก็ได้ เดี๋ยวตำรวจมาหนีไม่ได้ แต่ขอแป๊บนึงไอสัตว์
อุ้ย
โทษโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษ
อุ้ย
ได้แล้วก็ร้อย
ไอสัตว์แมงปอมาเหี้ย
เชี่ยแมงปอ
เชี่ยเชี่ยแมงปอมาไอสัตว์
นั่งนั่งนั่งไว้นั่งไว้
บอตำรวจตำ
ดีนะเขาไม่เห็นไอ้เหี้ย บิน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 
นี่ไงมาแล้วเงี้ย ตัวแรง อาร์สามสอง มาพี่ต่อยก็ตกไปิดิ
บ นบิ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 นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มากับสาวด้วย
ปุ๊บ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 
มาคนเดียวมามาถาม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 
นกอะไรนี่
ใจ นกกระปูด
ไอ้ทำไมเพิ่งมาเนี่ยโอ้ยสนใจ
นกกระปูด
นกกระปูตาแดง
ก็หน่อยดิไอ้สนใจนกนี้หน่อยดิ
สนใจนกหน่อยดิเฮ้ยกูสาลงทุนได้เหี้ย เฮ้ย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 ใจเย็นตัวกูใจเย็นนะใจเย็น
จกแล้วเหรอจกแล้วเหรอ
ใจเย็นเย็นนะ
ครับ
เว้ย
อีกประมาณหนึ่งนาที
คุณคุณ
อย่ามากวนจะนอนเว้ยเฮ้ยโอ้ยคันตูดแป๊บนึง
เฮ้ย เนี่ย มันสุ่มมาดิ
เฮ้ยเกิดแล้ว
อ่ะจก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 
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
พี่ชายพี่ชายกด X ดิกด X ดิพี่กด X ดิแล้วไปจกไปจก
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูทันปะเนี่ยเออทันทันทันก็เหี้ยแล้วโอ้ย
ทัน
ไอ้เหี้ยแม่งติดไอ้สัตว์เอ้ยกูเดินติดไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลยเอ้ย
เออกูอดเกิดเกิดกระท่อม
อ้า ว้า ว
ชอบครับ
ไว้ตก
ไม่ไม่ล่วงเด้อ
ใครโทรมาวะ
มาใครอะจกท่อม
หรอ
อ้าว
บิน
ฮัลโหล
บินไป
โจกกระท่อมอยู่โจกกระท่อมอยู่มาปะ
ฮัลโหล ที่ไหนอ่ะ
ป้ายโฆษณา
<laughs>
เอ้า ไอ้เชี่ยวางสายกูสักกัน
แต่แต่ถ้า
เนี่ยกำลังกำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาเนี่ยเนี่ยนะ
แต่ถ้าจอดรถอย่างเงี้ย
ต่อยตกเลยพี่ต่อย
อ๋อได้เหรอ
ได้นะ
ต่อยตกเลยเชื่อผม
เออว่ะเออ
ก็จอดรถใต้ตึก
เอ่ย
เฮ้ยบอย
อะไร
เท่าไหร่
ขึ้นไปไม่ให้ลง
ทำอะไรกันอะ
เงินได้ว่ะ
จกจกจกมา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 จก
ไปจองไปจอง
เฮ้ยพอดีเลยโอ้โหแม่งดวงดีชิบหายมาถึงได้จบเลยตัวหายนะมาละ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ดีดีดี แรงงานพม่าคนใหม่คุกกี้
คุกกี้นี่ใครอะแฟนไซก้าเหรอ
ใช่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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่มา
ใช่
อ๋อ
คนละคัน
เขามา
อันนั้นแฟนบักนินส่วนอันนี้แฟนไซก้าว้าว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 ว้า
โอ้โห
แม่ง
ว
โอ้โห
ตูมั่วชิบหาย
คุณโคกี้เขามีแฟนแล้ว
เอง
แฟนชื่ออะไรครับเนี่ย
เออ
ชื่อชาร์คค่ะ
ใส่กล้าไง
ถ้าเกิดว่าคุณชาเขาดูแลไม่ดีมาให้ผมดูแลไหมครับ
หืม
เคยเคยเจอฮังเลที่ตกปลาแล้ว
เสียงใครกระตุก
เหรอคะพี่คุกกี้ครับตรงนั้นอะข้างหลังอะมันเป็นเขาแต่ข้างหน้าเราอะมันคืออนาคตอะครับ
ค่ะ
โอ้กระดาษอนาคตอะไร
มันขีดตกไปมันหวานเกิน
เฮ็ดตึก
เมื่อกี้มันเปียกมันก็ตกก็ต้องเดินออกครับ
ฮังเลชอบผู้หญิงเหรอ
ชอบเซลไปมั่วซั่วไปเรื่อยนะ
แต่ผมมาชอบคุณนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ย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 
พี่พี่เดือดโตะเลยอ่ะ พี่พี่เดือดโตะเลย
ตาแก่เนาะ
คนชื่อชักเบอร์อะไรคนชื่อชักเบอร์อะไร
เออ
ผมอยากเล่นครับผมอยากเล่น
หยอกเล่นแต่คิดจริงอันนี้ไม่เอานะ
เออปากบอกว่าอยากเล่นแต่ในใจแบบ
หรือใจตุ๊บตุ๊บ
ก็ได้ครับผมก็ได้ครับผมขอสักหน่อยละกันก็ได้ครับผม
ถึงถึงถึงในใจเราจะมีเขาอะแต่ในใจของเขาอะมีแต่คนอื่น
นี่มาเวเศร้าเวเศร้าก็มา
ผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระท่อมแมงหวานไปเหี้ย
เมาเมาท่อมแล้วเป็นไปเรื่อย
กระท่อมแมงหวานว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันรสแปลกๆวะวันนี้
ชอบหวานว่ะ
เรียบร้อย พูดมากไอ้สัส
เรียบร้อยไม่เห็นครับผมไม่เห็นอะไรเลย
มันไส้ชะมุนเลยทำไปคำคองคำคม
คมมะล่ะคมมะล่ะคมไหม
แอคมกิบเลย
เฮ้ยมึงอย่าเรียกช่างนะอย่าเรียกหมอนะ
เอ้าเป็นเป็นไรอ่ะ
เป็นลมอยู่ๆก็
คมไงคมไง
นมแดดว่ะ
คำคม
คำคม
นมแดด
บาดใจ
เกิน
ใช่
บาดคอ
คำคมบาดเลย
อ่าเดี๋ยวเราขอเก็บไปครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปส่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เรียบร้อยโจกโจกโจก
อ้าวตำรวจน้อยอยู่
ตำรวจไม่พอตำรวจไม่พอ
เอ้า
ตำรวจไม่พอได้ไงอ่ะ
อยู่อยู่ตำรวจก็ไม่พอ
ไม่รอรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแป๊บนึงตรงนี้เมื่อกี้ไม่น่าชุบเลยตำรวจไม่มีด้วยพี่
เอาเก็บไม่ได้
อ๋อ
เซก้าครับ
ครับ
ขออุ้มหน่อย
เขาอยากอุ้มไงเขาอุ้ม
อุ้มหน่อย
เฮ้ย
นี่เออ
เฮ้ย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 
โยนลงเลยโยนลงเลย
อุ้มทีอุ้มที
เฮ้ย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 
อุ้มโดนไข่
โยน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 อุ้ย กูกินว่ะ
หมอ
ไม่ครับ
ช่วยคอยแน
อ๋อค่อยๆนี้
่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หมอมึงรู้นะต้องทำอะไร
ขอบคุณครับ
เฮ้ยรถใครมาค้างอยู่
มึงรู้ใช่ไหม
อ๋อริมนู่นริมนู่นเลย
บนต้นไม้แล้วนะ
เอาดิแจ้งความอ่ะเกิดอะไรปุ๊บแจ้งความเลย
เฮ้ยหมอมึงอย่าไปกลัวมึงอย่าไปกลัว
เอาดิเราลงไปแล้วเราแล้วแล้วเราก็เอาไปที่อื่นแล้วเราก็เอาไปที่อื่นไง
มันกล้าแจ้งความเราไม่ได้มันไม่กล้าแจ้งความเรา
เขาแจ้งความแล้วก็อุ้มเอือเขา
ขอโทษครับ
ไปคู่เลยพวกมึง
ปล่อยแมวหมอ
จะไป จะไปไหมสัตว์
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ตำรวจเพิ่งออกเมื่อกี้เลยอ่ะ ไปได้แล้ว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 
ใช่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
เออกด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 
ตัว
คืออะไรอ่ะกระพือปีกเหรอ
เฮ้ยมีสาวนุนไหลด้วยอ่ะพี่ชาย
สองร้อย
อะไร
ไม่คุ้มเลยเหี้ยไม่คุ้มเลยมีเหาด้วย
ได้ดิ
โห ไม่มีเหามีแต่เห็บเอ้ยไม่ใช่
ไปปะไปปะใช้บริการปะ
เฮียโรตีไม่มีโคมีแต่ขี้
ฮังเลฮังเลฮังเลใช้บริการปะ
ไหนไหน
นี่
บริการ
บริการยังไง
บริการอะไรวะ
บริการ พือปีกลงไป ไปวะ
ได้
เออ
เฮ้ยตกตกนะตกนะนั่นนกนกตกนะน่ะ
แทบทุกกองเลย ตกนะตกนะนกตกนะ กดอีกทีนึงตกเลยนะ
อยากเห็นนกตกอ่ะพี่ชัย
พากูไปโรงพยาบาลได้ปะล่ะกูจะโชว์บินทีนึง
ไอ้งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างล่างแล้วกันงั้นอ่ะ
เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารอบนี้มึงลงไปเดี๋ยวกูจะบินลงไปด้วย
โอเคพี่รอนะผมจอดรอข้างล่างนะ
ผมจะบินลงไปเลย
ไม่โทษครับโทษ sorry
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงต่อยฮังเลเหรอ
ข้างตัว
เจ็บค่ะหนูเจ็บ
อ่ะมึงต่อยทำไม
มันมันมือรั้นมา
หนูเจ็บค่ะพี่สายไหมตรงนี้เห็นเปล่า
ไหนไหนไหน เออ
ไหนปอบดิปอบดิ
ไหนไหนไหนถอดเสื้อออกมาเดี๋ยวดูให้
พี่ปอบพี่โรตี
ผู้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 หายยังครับ
เจ็บมากด้วย
กูยืนก่อนกูกูยืนดูว่าละครเรื่องนี้จะจบยังไง
เดี๋ยว
กูรอดูอยู่
แม่ก็จีบมาแล้วลูกก็จีบต่ออะไรเงี้ย แกล้งป้าสิริแบบว่าคบได้นะแต่ผมต้องหาตังค์ให้เขาวันละหมื่นนะผมบอกอะไรป้า
ไอ้สัส
เอานี่จะมาเป็นพ่อหนูเหรอมาหนูจีบพี่เหรอ
ใช่ถามดู
ไอ้เหี้ย
ไป
ตัว
ไอ้เนี่ยเสียอาการจนแบบโทรผิดมาเรียกกูที่รักอะคิดดู
สวัสดีครับที่รัก
ไม่ใช่แล้วโทรผิดเบอร์แล้วไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยเอาพี่เหรอ
เออ
เออเด้อเดี๋ยวกลับมาใหม่
ก็เหี้ยเลยไอ้สัตว์ โทรมาหา
ไปไป
เฮ้ยมึงเอาใบกับกูไปก่อนเฮ้ยมึงเอาใบกับกูไปก่อน
อ๋อ เรียกเรียกแบบที่รักเลยเหรอเรียกแบบ
เฮ้ยเอาใบก่อนขึ้นมาก่อน
ใส่
พร้อมบินแล้วพร้อมบินแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลพร้อมบินแล้วเด้อมึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยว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 
มึงขี่มาฝั่งนะมึงขี่มาฝั่งเนี้ยกูจะบินแล้ว
ไม่ไม่ไม่อ๋อโอเคโอเคโอเค
กูจะบินเออต้นไม้ที่สองนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
มา
อ่าแล้วแหละแหละเดี๋ยวกู
มา อ่าพร้อมนะ
กูลงไปเลย การเป็นนกมันจะยากแค่ไหนวะ ไปดูกปูดไป เว้ยเว้ยเว้ย ไอ้เหี้ยลงไม่ถึงไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูลงไม่ถึง ไอ้เหี้ยลงไม่ถึงเว้ยไอ้เหี้ยปีกหักกลางอากาศไอ้สัส เขามาอุ้มกูลงไป เว้ย
อันนี้ยังอยู่ในรถเปล่า
อยู่แล้วยังอยู่ในรถละ
หนูไม่เห็นนะโอเค ตัวหนูน่าจะบั๊กอ่ะ
ไอ้เหี้ยลืมรัดเข็มขัดไอ้สัสตายคู่ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย ชีวิตไอ้สัส นี่นี่มีมีมีเพื่อนใหม่มาเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสดค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บไปแล้วครับเพิ่งเก็บ
สวัสดีครับ
เก็บไปเคี้ยวไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสดครับ
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับเนี่ย
จะรอดูว่าใครจะหยุดก่อน
ชื่อเดียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเดียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮังเลยครับ
สวัสดีครับฮังเล
สวัสดีครับคุณดิว
สวัสดีครับ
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 กูจะรอดูว่าใครจะหยุดก่อน
ไม่ไม่ใช่หรอก ที่สวัสดี
สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายชื่ออะไร
แม่งจะโดนอย่างนี้ทุกคนวะ
ห่างๆอยู่เนี่ยเขารู้จักหนูเฉยเลยอะ
เออรู้จักไปหมดอะ เอ้ยเอาว่ะพระเอกหนังมาเออไม่ไม่ใช่มั้ง ชิบหายละ
เขามากับแฟนเขาเห็นเปล่า
ผม
เหลืองเหมือนกันเลยใช่พี่เห็นอะไรปะผมเหลืองเหมือนกันด้วยเสื้อแดงเหมือนกันด้วย
เออ
เพราะเนื้อคู่ปะครับนั่น
เนื้อเน่านอนขึ้น
แป๊บหนึ่งหนูโดนตกไปข้างล่าง
ใครอะ
น้องผมโสดนะครับ
หนูก็โสดหนูก็โสด
เฮ้ย
ชัดเลยเนื้อคู่หรือพรหมลิขิตที่จกท่อม
โรงพยาบาล
พี่เจียวบองหมอไม่อยู่พี่ต้องรีบ
หมอไปไหนอะ
จริง
เอาขอเบอร์ได้ค่ะ
โอ้โห
เขาจะให้เบอร์เรา
ลุงขอเบอร์เขาได้
เลย
สองหนึ่งศูนย์สามเก้าครับ
โอ้โหแล้วให้ด้วย
หิวหิวดิหิวหิวทั้งคู่
ท่อมหิวท่อมเลย
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
ชื่อดุมเดย์ครับ
อะไรนะชื่อ
อะไรอ่ะ
ดุมเดเยเซ
ดุมเดกับเจียววองโอ้โหเขาเจ้ากระชูเลยอ่ะ
นะครับมอบเลย
เขาอาจจะอยาก
หมอมาแล้ว
เฮ้ยหมอมา
มีคนจีบ
ไอ้เหี้ยหมอมา
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เจียววองมันขอเบอร์ผู้ชายว่ะ
ความฮักควรจะมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน
แล้วบอกว่าเพื่อนว่าเพื่อน
และสุดท้ายไอ้เจ็บแค่นั้นแหละสุดท้ายไอ้
เจ็บ
เจ็บชอบไปอ่ะ
ไม่ได้จกจกกันยังไงจก
ไอ้มึงนี่ ไอ้
ไอ้ขำบ้าอ่ะ
สุดท้ายไอ้เจ็บแล้วใครจะไปเก็บ
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวลงไปเก็บ แมงเอ้ยบอกหมอไอ้สัตว์ โดดลงหาแมงบอกเออไอ้สัตว์ ตายเพราะหอยมึงตายเพราะหอย
โง่แถวอ่ะ นี่มานี่มานี่
กูโดนไม่พ้น ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะข้ามไอ้สัตว์
เป็นไรเนี่ยพี่ชาย
กระโดดตึกไง
โดดตึกอยากที่จะมาช่วยเขาแต่ตายเอง
ไม่ไม่อยากกระโดดข้ามตึก แบบสไปเดอร์แมนอ่ะ
เวลานิ่ง
เออฟิลนิ่งอ่ะ
เขาเขาไม่รู้หรอกเราลินทาแล้วเขาไม่รู้หรอก
รู้หมดละ
โง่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  เนี่ยหมอมันก็คบกับพี่ชายกูเนี่ยพี่โรตีเนี่ยหมอ
เออ
เออพี่โรตีเขารักมึงอยู่เนี่ยมันก็ใจว่าไม่งั้นเขาไม่กระโดดไปรับมึงหรอก
กระโดดรับเหี้ยอะไรตายกันทั้งสองไอ้
โง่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 
น่า
ที่เขาได้กันถึงไหนตอนไหนแล้ว
เขาไปถึงไหนถึงไหนกันก็ไม่รู้เขาโทรหากันแล้วเขารักกันแล้วมั้ง เขาให้ใจกันแล้ว สามหมื่นมึงไม่คุ้มเลยวะ
จะเอาอะไรสู้เขา
ร้องเพลงหาแมงบ่ มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร มึงเห็นเดินเนี่ยเขาเขาไม่ยอมเอารถที่มึงซื้อให้มาใช้เลยมึงดูดิ
เขาคงหมดใจแล้วล่ะ
เขาคงหมดใจแล้วไอ้หนุ่มรอนั้นมาจากไหนไม่รู้อ่ะเดินขึ้นมาบนบันไดเขาก็ขอเบอร์เลยท้าต่อยปะล่ะมึงท้าต่อยปะล่ะ ต่อยกับผมปะอะไรเงี้ย ถ้าถ้าผมแพ้ผมจะยอมไปมึงก็บอกไปมึงดูรถเขาอุ้ย รถกระจอกงอกง่อยมึงอ่ะกากากอ่ะ นี่นี่มึงดูโอ้ยจบแล้วมึงอ่ะไม่มีหรอกไม่มีเหมือนเขาหรอก อ่า เฮ้ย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  มึงนี่ในสักเขาจะเห็นนั่นน่ะ ไป ไป เขามึงเนี่ย เอาไงอ่ะมึงเอารถเข้ามาเพื่อเดี๋ยวมึงเอารถเข้ามาแล้วทำไงมึงเบิกรถตัวเองเหรอเออมึงเอารถเข้ามาจอดแล้วก็เบิกรถตัวเองไปเออเออจบจบจบเออแค่นั้นแหละ
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมึงมึงเบิกรถมาเพื่อความเนียนมึงเบิกรถมา เอารถออกมาเอารถออกมาเฮ้ยฮะ ไป ไป ไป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 เอ้ยเขาบอกให้ขึ้นรถไปไปไปเลยโก้เลยโก้
ไป
ไป เหี้ยอะไรกับมึงเนี่ย